วัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวไอดี ตอนแรกก็มีกัน เวรีวิว สกิล เอาหมดวัดผลไว้ที่หลัง เอาหมดนี้ สกิล สกิล เอ๊ะเอ้า เอา เสร็จแล้วต่อไปรีวิวแมงวัน ว่า นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่ ต่อไปปืน ปืนแยกเลย โอเค นี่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  นี่ มีนี่ก็มีนี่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  มีนี่มีนี่มีนี่ ก็มีนี่แล้วก็มีนี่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  มีนี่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  มีนี่มีนี่ มีผล มันเวนอม ชาโดแมมมอสกาวิตี้สไปเดอร์เลิฟสัน แมกมาโกดแสง เดมอน ดาร์ก ไซ ขุนน้ำแข็งขุน ฟอลคอน ขุนไฟ ขุนหนาม ขุนสโมก ขุนระเบิด ขุนวินขุนช็อต ขุนวิง ขุน ล็อกเก็ต ต่อไป ของ ของมีนี้มีอันนี้ คืออะไรไม่รู้ต่อไปอันนี้อันนี้อันนี้ ก็มีสมอ มี ไฟฟ้าหนึ่งดวงอันนี้เก้าสิบเก้าอันอันนี้ ไฟเก้าสิบเก้า วงหูไฟฟ้าช็อต อีนี่ มีเยอะมีเยอะเยอะ ผลถาวร แต่ว่าคือผม ผมชอบคนเดียว คนเดียว คนเดียว เงินห้าล้าน สุ่มผลโชว์ สุ่มผลโชว์ทีนึง นะครับ เกลือครับ เกลือ เอาไปเลย จบ